สวีดัสสวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับแตงไทยเหมือนเดิมครับผม ก็มีหมวกมาทดสอบนะครับ สำหรับสาย รับการโจมตีทางกายภาพแบบเยอะๆหมวกนี้ก็เป็นหมวกนานนะครับ มาจากกล่อง อะไรนะ โอเฮดบ็อกนะครับ ราคา 100 บาท อันนี้ซื้อเข้ามานะ แต่ว่า ไม่ถึง M ครับ ก็เป็นหมวกที่จะสุ่มสถานะเมื่อโดนโจมตีทางกายภาพ MDEF +5 ด้วย ตามที่เขาบอกใส่การ์ดได้ด้วย 1 ใบ ทางด้านขวาตรงนี้ก็จะบอกว่า มีโอกาส สุ่ม skill ได้บ้างนะครับ ทุก skill จะมีโอกาส 1% นะครับ ที่จะออก ก็มีตั้งแต่ Curse Poison Silence Blind Stone Curse Stun Frozen Sleep ใส่ศัตรูที่โจมตีเรานะครับผม ทั้งระยะใกล้และไกลนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปทดสอบกันเลย โอเค เราก็มาทดสอบกันที่ 2F นะครับผม ไปกันเลย หัวหน้าดันก็เจอหมอนหน้าออกพิษแล้ว ออกหลับด้วย ติดเคิร์ดด้วย ตาบอดด้วยครับ ติดแข็ง เอานี้ติดวับ <laughs> โอเค เดี๋ยวหามอนเยอะๆก่อนครับ 5 นาทีเราทดสอบนะ รีเจน รีเจน สตันออกครับ นี่ดีกว่าหมวก ช้างน้ำ หรือว่าหมวกแจกใหม่นะเนี่ย ถ้าใช้ถูกวิธีออกง่ายมาก โอ้โห ดูรัวๆเลย ออกเยอะเลยครับ เนี่ยติดหลับติดเคิร์ดติดอะไร โอ้โห เต็มไปหมด ติดแข็งติดฟอส โอ้โห ครบทุกสถานะครับ ขอแบบเยอะๆ เยอะๆ โอ้นี่ตกใส่หน้าด้วย นี่ตรงนี้ นี่เข้าไกลด้วยนะ อย่าให้โดนตัวยิงไกล ทดสอบแล้ว ทดสอบ โอเค เนี่ย ไม่ต้องถึง 5 นาทีก็ได้ครับ สุดยอดไปเลยทีเดียว แล้วก็มี Sorcerer ด้วยนะครับ ออกรัวๆครับทั้งสตันทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย เป็นหมวกคุณภาพนะเนี่ย ใบ้กันไปครับ มาตีฉันเถอะ ถือว่าออกดีครับ สนุกเลยล่ะ ขอแบบเยอะๆเยอะๆ อือฮึ นี่อันนี้ โอ้ยวันวิทย์ ดีฟอสครับ เติมกันโหดร้ายมาก เป็นหมวกที่ดีนี่เยอะๆอย่างนี้แหละ ลงหน่อย โอ้ยโล่แตกครับผม โล่แตกอื้อหือ นี่ครับมาเทสกันดู5 นาทีก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ระยะไกลยังหลับครับมึนก็มาครับ แม้มาดำ ติด Stone Curse เป็นไงล่ะ เยี่ยมไปเลยล่ะ โอเคครับ ก็ไปสรุปกันเลย ครับผมหลังจากทดสอบครับก็หมวกนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ สุ่ม skill เยอะดีสำหรับใครที่ชอบนะฮะ ราคาไม่แพงด้วย ตอนนี้ก็น่าจะไม่ถึงล้านมั้งครับ หรือว่า1 ล้านนิดๆก็มีสถานะมากมายเลยครับ ใส่การ์ดได้ด้วย เพื่อนก็ไปเลือกสรรเอาดูว่าเราจะใช้อะไร เนี่ย สายรับแรงกระแทกของจริง
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ